เป็นเรื่องที่น่าวิตกกังวลเป็นอย่างมากเพราะในขณะนี้ ROV มีการระบาดของกระสือ
มีแค่หัวกับไส้ที่บินได้มีอะไรน่ากลัว
และก็ฟันแหลมๆ
ไม่นะมันจะมากินเครื่องในกู
กินขี้ต่างหากล่ะผู้เสียหายหลายคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเสียหายอย่างย่อยยับเพราะกระสือมาจ้าล้วงลับจับขี้
ไม่นะอย่ามากินขี้ไอลี
ทางเราก็พูดได้คำเดียวว่าขอแสดงความเสียใจกับผู้เสียหายหลายท่านด้วยนะครับผมยิ่งเฉพาะรถดูดซ่วม
พูดได้เลยนะครับว่าขาดทุนย่อยยับอย่างทีเดียวเชียวเพราะสินค้าหายไปหมดนี่กระสือแลนดูยูโนคริสแดง
ปกติจะมีแต่ข่าวปล้นรถขนเงินเกิดมากูเพิ่งเคยประกาศข่าวปล้นรถขนขี้และนี่ก็คือมาจ้าว่าที่ราชินี offlane คนต่อไป
ขอบคุณมากเลยครับคุณสมศักดิ์บอกได้คำเดียวว่าวงการรถดูดซ่วมนี่ชักจะอยู่ยากเลยนะจ๊ะ
ใช่แล้วล่ะครับคุณสมเกียรติผู้เสียหายหลายคนพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าเสียดายก้อนขี้มากๆเพราะโดนดูดไปจนหมดขอแค่อย่างเดียวแดบมาดูดจากตูดตูก็พอ
โอ้สุดยอดไปแล้วคุณสมศักดิ์ในขณะนี้แฟนข่าวของเราคอมเมนต์มากันเต็มเลยนะครับว่าที่ราชินีคนต่อไปไหวกับฉีหรือเปล่า
และแน่นอนครับคุณผู้ชมในเมื่อคุณผู้ชมมีข้อสงสัยเราก็พร้อมจะแถลงไขตลอดเวลาฉันมูซาชิ
ส่วนผมโคจิโร่
อ่ะกูเป็นเนียดให้ก็ได้นะ
โดยวันนี้ทางรายการของเราจะนำทั้งสองตัวมาไฟกันเพื่อหาราชินี offlane ที่จริงใจ
ในช่วงต่อไปของรายการ
เป็นการปะทะกันครั้งยิ่งใหญ่ของกระสือดูดขี้กับราชินีฉีผู้สุดสวย
แค่ชื่อก็บ่งบอกว่าคลิปนี้เอียงไปด้านไหน
ส่วนท้ายคลิปคนที่กลัวผีหรือกลัวกระสือเรามีของขลังนำเสนอนั่นก็คือลิเลียน่าหมาวัดลงอาคมเขาขอเรามาตั้งแต่นานแล้วแต่เราปิดเขาอยู่เรื่อย
ช่วงต่อไปยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดนตรี
อยากยืนขึ้นส่อง ยามน้องจากไปแต่มันยืนบ่ไหว เจ็บหลายยังจำ กว่าสิผ่านมาได้ ขีดอันตรายบ่ตายจังยัง บ่มีเจ้าคอยร่วมทางเหมือนมีเพียงร่าง
โดยอันดับแรกเรามาดูความสามารถของมาจากกระสือสาวผู้โหยหาคลี่กันก่อน
โอ้โหสุดยอดไปเลยครับและเกมนี้เขาต้องเผชิญหน้ากับเลียวมะผู้ตอดเลนเก่งๆกระทั่งฉียังรู้สึกเกรงกลัว
โอ้แต่เดี๋ยวก่อนดูนี่ซะก่อนคุณสมเกียรติดูดไปเกือบแห้งบอกเลยเบ่งออกมีแต่ลม
เอาจริงๆกูแล้วไม่แน่ใจแล้วนะว่ามันดูดพลังโจมตีหรือดูดคลี่กันแน่
จะเอาตรงๆในความคิดเห็นของผมนะครับ
สารแหน่ใครถาม
อิ วมาได้ไงเนี่ย
คุณผู้ชมครับจับตาและจับตูดไว้ดีๆและนี่คือเหตุการณ์สำคัญเขาเรียกว่าปฏิบัติการสูบครี
บอกเลยนะครับคุณสมศักดิ์คลิปนี้มีกลิ่น
โอเคครับผมต่อไปเป็นช่วงข่าวสั้น
มึงก็สั้นเกินพี่ชาย
มาดูกันครับว่ามาจ้ากระสือสาวผู้โดนแบนและเป็นผู้ไม่ใช่แฟนแต่สาแนทำแทนทุกเรื่อง
ดูหูดูนั่นสิครับคุณสมศักดิ์เขาสามารถจัดการกับเบลดัมฮีโร่ผู้ทึกถึกได้
บอกเลยขนาดโกโจซาโตริยังวิ่งหัวหดตดหาย
ที่ผมได้ข่าวมาไม่ช่วงล่างก็ช่วงบนนะครับที่หายไม่ใช่ตด
ได้ข่าวว่าสำนักงานของเราก็หายนะ
อะไรหาย
หายยนะ หายนะ มุกไง
กูกะไว้แล้วว่าตัวอย่างมึงเนี่ยมันทำให้สำนักงานข่าวของเรามันลดคุณภาพลงไปแบบนี้มันต้องไล่ออก
โถยผู้ประกาศข่าวโหลยโถยไม่รู้เรื่องอะไรก็สารแหนมาพูดแบบนี้มันต้องไล่ออกไม่ยุ่งไม่ยุ่งไม่เกี่ยวไปไหนก็ไปเลยไป
ขอโทษก็ได้อะ
รายงานข่าวด่วนขณะนี้มีข่าวด่วนเข้ามานะครับผมซึ่งภาษาอังกฤษที่อ่านไม่เกี่ยวกับข่าวเท่าไหร่เพราะผมโง่อ่านภาษาอังกฤษไม่ออกช่วงมัธยมปลายอาจารย์ให้เกรดโหลยถ้วย
มันมีแต่ศูนย์รมผไม่ใช่เหรอวะ
แถม skill การตัดต่อสุดหลวยถ้วยข่าวด่วนที่รายงานมานะครับผมพบผู้เสียหายล่าสุดจากรายงานกระสืออาละวาดซาต้าพบเป็นศพ
โอ้โหเป็นข่าวที่เศร้าจริงๆนะครับว่าแต่สภาพของคุณซาต้าเป็นยังไงบ้างครับผม
ดูไม่ได้นะครับผมส่วนสถานที่เกิดเหตุคือเถียงนาน้อยกลอยใจของยายศรีและแวกใกล้เคียงพบผู้เห็นเหตุการณ์หนึ่งคน
สวัสดีครับ
และเราก็อยู่กับคุณโอเมนนะครับผมผู้เห็นเหตุการณ์ล่าสุดช่วยเล่าเหตุการณ์ล่าสุดให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ เหตุการณ์ล่าสุดผมไม่รู้ไม่เห็นอะไรเลยครับ <laughs> แต่ผมอยู่กับเขาครับ <laughs> ตำรวจ
ต้องยอมรับตรงๆเลยนะครับคุณสมศักดิ์ว่าช่วงนี้มาจ้ามาแรงมากเพราะโดนแบนแทบทุกเกมโอ้โหบอกเลยช่วงนี้มูหลาดหลุดแบนบ่อยมาก
โดนแบนเพราะว่าฝ่ายตรงข้ามหยิบมาเล่นแล้วมันจะเก่งเกิน
ใช่
มึงทรยศกู
ไอ้ปูมาหวานเจี๊ยบกูเสียบตัดขาทิ้งหมดแหละ
เอาตรงๆในความคิดเห็นของผมผู้เป็น main offlane อยู่ offlane มานานจนหัวกระบาลเริ่มร่วงนะครับผมมาจ้าเป็นฮีโร่ที่สามารถ burst damage ได้แรงมากๆแต่มันก็ต้องใช้เวลาพอสมควรกว่าจะ burst หนึ่งตัวตายตัวหนึ่งก็มาเติมได้เป็นการสาระล้วนๆ
อิ
เอ้ไอ้พวกมีสาระน่ารังเกียจช่องเราไม่ต้องการอะไรแบบนั้นจับมันเผาจับมันนั่งยางช่องเราไม่ต้องการความรู้โว้ย
วกูกายเลยพวกแบบนี้ทำให้ช่องไม่น่าดูนู่นนู่นมึงไปนู่นเลยไปสอนช่องไหนก็ไปช่องนี้ไม่ต้อนรับว่าแต่เมื่อกี้ใครจะกระโดดยางนะ
สุดยอดผีกระสือแห่งยุคสมัยปะทะกับผู้ใช้อาคมระดับพิเศษ
ทำไมถึงเรียกว่าผู้ใช้คุณไสยระดับพิเศษล่ะครับคุณสมศักดิ์
สารแหน่
นั่นไงกูโดนเละเชีย
ช่วงต้นเกมว่าแรงแล้วนะครับคุณผู้ชมช่วงท้ายเกมยิ่งแรงไปกันใหญ่
damage
ใช่
นั่นไงกูว่าแล้วช่องเราจะไม่หาเพราะความอีโก้สูงนี่แหละ
อีโก้ผมไม่มีแต่ผมมีอีโต้นะ
มึงช่วยหุบปากกันเลยมุกกระจอกของมึงไม่สามารถทำให้ช่องเราพัฒนาไปไกลกว่านี้ได้ทุกวันนี้ทั้งยอดวิวมันลดได้ทุกอย่างที่เราเผชิญมันหมดครับจะพูดแล้ว
Shut up ซาว่าหูแก้วเลี้ยงของมึงไปรู้ไหมว่าช่องเราเผชิญอะไรบ้างเนี่ยถ้าไม่ช่วยก็อยู่เงียบๆไปเลยมึงไง ฉันคิดว่าเรากลับมาเป็นเหมือนเดิมกันได้ไหม
ฉันก็คิดว่าฉันใช้อารมณ์มากไปเรากลับมาคืนดีกันเถอะ
โอเค
โอเคนะครับผมเราก็ต้องพักกันก่อนนะครับผมพบกับช่วงอะไรที่มันน่ารักน่ารักอย่างช่วงสัตว์เลี้ยงน่ารัก
อยู่กับคุณอาลัมเจ้าของน้องหมูมู
สวัสดีค่ะ อาราเมงค่ะ
ไม่ทราบว่าน้องหมูมูนี่ปกติน้องเป็นแบบ แมวที่เลี้ยงยากไหมครับ
ปกติน้องมูมูนั้นเลี้ยงไม่ยากเลยแต่น้องไม่ค่อยชอบใจพี่เลี้ยงเท่าไหร่ก็เลยต้องเปลี่ยนพี่เลี้ยงบ่อยๆแบบศพ แบบ นั่นแหละค่ะ
เอาเป็นว่าจับอาบน้ำนี่ยากไหมครับ
ปกติน้องไม่เคยเกลียดการอาบน้ำเลยนะเพราะการที่ไปอาบน้ำเนี่ยน้องก็ได้กินคน
ฮะ
เปล่าค่ะ
โอเคเราตัดจบกันแค่นี้ก่อนเดี๋ยวกูโดนกินแน่นอนเลย
โอเคครับคุณผู้ชมเพื่อความปลอดภัยของไอ้เจ้าสมเกียรติเรากลับมาดูกับสือสาวผู้ที่จะมาแย่งชิงตำแหน่งราชินี offlane จากแม่สาวฉีสุดสวยหุ่นสะบึ้มสุดน่ารักอลังการงานสร้างส่วนนี้นี่เป็นแค่กระสือดูดครี
โอ้โหบอกเลยนะคะว่าคุณสมศักดิ์พูดได้ตรงประเด็นไม่มีการลำเอียงเลยแม้แต่นิดเดียว
และสุดท้ายกระสือสาวของเราก็สามารถชนะได้แบบสวยงามบอกเลยเมนมาจ้าไม่ค่อยถูกใจเรา
จะทำไงได้คุณสมศักดิ์เพราะมันมี skin กระสือและกระสือนั้นกิน
ไม่เห็นได้ยินเสียงของคุณผู้ชมทางบ้านพูดออกมาเลยพูดบอกมันสิพูดความในใจของพวกคุณออกมาพูดเดี๋ยวใด
กลั่นกรองความแค้นของพวกคุณที่โดนมาจากกดเลและดู damage ของพวกคุณไปจนหมดพูดความในใจออกมามาจ้ามันกิน
เอาจริงนะไอ้ตูก็เมนฉี่นะแต่มึงลำเอียงจนน่าเกลียดมากพวกมึงลำเอียงจนน่าเกลียดมากเอาแค่พอดีก็พอแกงเมนแค่พอดีก็พอ
โอ๊ยตายแล้วอีพ่อสุภาพบุรุษเก่งเหลือเกินโอ้ยเห็นใจคนอื่นมากเหลือเกินที่คนอื่นจะเห็นใจเราไหมเขาพูดอะไรกับฉีบ้างมึงรู้ตัวบ้างไหมแล้วมาจ้าที่ปรับมาใหม่มึงคิดว่าเขาทำอะไรกับฉีบ้างวะ
มึงแม่งไม่ใจเลยว่าจอดมึงต้องมีความพยายามมากกว่านี้สิวะไอ้เราก็ต้องใส่สุดแล้วมึงไม่ใช่เมนเฉยที่เจ๋งไก่มึงแค่พวกไก่อ่อนที่ฟ้องหาแต่โอ้แกงเมนคนนั้นดีแกงเมนคนนี้ดีไหมโอ้ไม่นะเดี๋ยวมันจะโดนนั่นโดนนี่ทำอะไรก็ทำไปเสียวะ
อาฉีแพ้คนนั้นฉีแพ้คนนี้มาจ้ามาทีหลังคิดว่ามันจะดีกว่าหรือไงวะจอด
กูผิดเองแหละคลิปนี้เหมือนตูไม่มีตัวตนเลยและต่อไปนี้ผมชาคริตจะเป็นผู้รับช่วงต่อนะครับผมระหว่างศึกปะทะกันของมาจ้าและก็ฉี
คุณผู้ชมคอมเมนต์ด่าเลยไม่เห็นฮาเลยครับพี่
มึงมั่งไม่หาวะจอด
หลายคนอาจจะคิดว่าฉีที่โดนมาจ้าดู damage ไปนั้นไม่สามารถต่อกรกับมาจ้าได้เลยแต่มันไม่ถึงขนาดนั้นนะครับคุณผู้ชมเพราะการที่มาจ้าดู damage ของเราไปไม่ใช่ว่ามันจะหมดมันต้องใช้เวลาค่อนข้างนิดนึงกว่าถึงจะโอ้ช่างมากเลยขี้เกียจพูดแล้วว่ะเอาไปตามนั่นแหละสู้ฉีไม่ได้หรอก
<laughs> ความอดทนต่ำ
ไม่ต้องพูดถึงเมื่อฉีเลเวลนำสักหนึ่งเลเวลหรือไม่ก็ของนำสักนิดสักหน่อยเนี่ยมาจ้าเนี่ยก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้เลยด้วยซ้ำคุณผู้ชม มันชนะฟอร์เรนได้นะเอาจริงมันกดฟอร์เรนได้เลยแต่ ทำไมมันกดฉี่ไม่เข้าวะหรือเพราะว่า ความรักไงล่ะความรักที่ผมมีต่อฉี่มันมากเกินไป
คุณชาคริตครับได้โปรดหยุดปัญญาอ่อนช่องของเราไม่ต้องการคนปัญญาอ่อนแบบคุณ มึงเก็บกระเป๋าทำไมสมเกียรติ
แต่ก็ยังว่านะครับผมถ้าโดนดูด damage หนักๆเข้าโดน burst damage หนักๆเข้าต่อให้เป็นฉีก็พบกับความลำบากเหมือนกันครับคุณผู้ชมแต่การเล่นฉีมันต้องมี movement ไงดู you know the movement นะฮะ
เอว
อะไรทำไมช็อตนี้ผมเก่งจะตาย
เขาเข้ามาตายในป้อมไหมล่ะสารยาม
คิดในแง่ดีไว้ลูกพี่นี่เขาเรียกว่าฮาคิ แตก
แต่ผมจะพูดแบบไม่อวยนะครับผมพอพูดตรงๆเลยว่าแต่พอเริ่ม late game แล้วเขาเริ่มมีของ damage ก็เพิ่มขึ้น damage ผมก็ลดลงมันก็เริ่มเหนื่อยยากขึ้นเอาเป็นว่าถ้าเป็นไปได้การเล่นฉีปะทะกับมาจ้าเนี่ยอย่าพยายามให้ถึง late game เลยรู้สึกอันตรายแปลกๆ
นี่สมเกียรติช่วงนี้ใกล้จะหมดเวลาแล้วไปเตรียม footage ของลิเลียนาไว้
ลิเลียน่าอะไรเหรอ
อ้าวสายยำที่เราอัดไว้ไงในหมวด Crazy Skill อ่ะ
อ๋ออยู่บ้านผมไม่ได้เอามา
งั้นคลิปลิเลียนาเจอกันคลิปหน้านะครับคุณผู้ชมขอบคุณครับ
ในเรื่องภาษีของการทำเกมเนี่ยผมยังมองว่าฉีมีความสามารถที่เหนือกว่ามาจ้าอยู่ระดับหนึ่งนะครับผมแต่ถ้าพูดถึงเรื่อง damage ก็ต้องยอมรับตามตรงเลยว่าฉี damage ไม่เท่ากับมาจ้านะจ๊ะดังนั้นการ burst ตัวที่มันหนาๆหนักๆเนี่ยมาจ้าก็จะทำได้ดีกว่าฉีเนาะ แต่ฉีก็เก่งกว่าเอาดิ
พี่ชายผมเจอฟุตลิเลียหน้าแล้ว
โอเคเอาเป็นว่าคลิปนี้เจอกันลิเลียหน้าท้ายเกมครับคุณผู้ชม
ที่ผมพูดมาไม่ได้เกินจริงนะครับคุณผู้ชมช่วงต้นเกมเราอาจจะเหนือกว่านะจ๊ะแต่ถ้าเป็น late game แล้วก็แบบโอ้โหตีไม่เข้าเลยคุณผู้ชม damage มันแรงเวอร์แรงอลังการงานสร้างมากๆแรงแบบจัดจัดเคียวเอาไม่อยู่ bye bye nerf มันด่วนเลยผู้ฉีแพ้
คิดในแง่ดีไว้อย่างน้อยอีเอเป็นคนฆ่า
และสุดท้ายก็แพ้ไปอย่างราบคาบถึงจะสามารถชนะมาจ้าช่วงต้นเกมได้นะจ๊ะแต่มาจ้าช่วง late game บอกเลยมันแรงเวอร์แรงอลังการงานสร้างมากๆและยิ่งมันดู damage ไปยิ่งสวนไม่ได้คุณผู้ชมดูมันทำ damage ไป190,000อ่ะผมทำไป80,000อ่ะ
ต่อไปเป็นช่วงลิเลียหน้าเริงระบำ
ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่โค้ดพิมหากาบลิเลียน่าในโหมด Crazy Skill เราต้องการเพลงอ่ะต้องการเพลงแบบตุ้ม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 
โอเคได้
วาสนา มาบ่มีสินให้อาทิตย์ขึ้นทิศตะเวนตกให้บอลไทยได้ไปบอลโลกก็สิบ่ง่ายกว่าบอล เจ้าบ่แนมเบิ่งกันแก้วตา วาสนามาวัดมาวอ ลงจอใสซ้ำสิได้ดมลอก็ยังบ่มีปัญญา
เสียงเสียง
วาสนา
ขอสักเบรกได้พี่น้อง
มาบ่มีสินให้อาทิตย์ขึ้นทิศตะเวนตกให้บอลไทยได้ไปบอลโลกก็สิบ่ง่ายกว่าบอล
ช่างมันกูเต้นแม่งเลย
เจ้าบ่แนมเบิ่งกันแก้วตา
เพลงเศร้า
วาสนาละมาวัดมาวอ ลงจอใสซ้ำที่ได้ดมลอก็ยังบ่มีปัญญาคะแนน 3.2 และคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้จ่างูนะครับ หากมีอะไรผิดพลาดก็กล่าวขออภัยมาณที่นี้ เจอกันคลิปหน้านะครับผม อย่าลืมดูแลสุขภาพกายและสุขภาพใจกันทุกคนนะครับผม หากมีอะไรที่มันไม่สบายใจก็สามารถมาที่ช่องจ่างูได้นะจ๊ะ เจอกันคลิปหน้านะครับผมบุยบุยรักทุกคนมากมาย